1,000 คูปอง มี 200 คูปอง มีสกิน ulti หินตรงนี้นะคะ ฝนอั่งเปากำลังเริ่มนะ กดตรงนี้เลย แล้วตรงนี้นะคะ กดเพื่อคว้าอั่งเปานะคะ เรากดตรงนี้ได้ไหม กดตรงนี้ อั่งเปาก็จะตกลงมานะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีกิจกรรมฝนอั่งเปามาคือเพิ่งมาวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะคะ ว่ามันเขาเล่นกันยังไงอะไรไง ตอนเราอ่านเราก็ยังงงๆอยู่นะคะว่าเขาสรุปเขาแจกอั่งเปาเป็นคูปอง หรือว่าแจกเป็นสกิน limited หรือว่าแจกเป็นสกิน Ultimate นะคะเรากดคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเจอคำว่านี่นะคะ ฝนอั่งเปานะคะ กิจกรรมมีเวลา 3 วันนะคะ ซึ่งเวลาก็จะมีเที่ยง 6 โมงนะคะ แล้วก็ 3 ทุ่มมี 3 เวลานะคะ ของแต่ละวันจะมีฝนอั่งเปาตกลงมานะคะ รอบละ 1 ชั่วโมง รอบละ 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถร่วมสนุกได้ที่หน้าล็อบบี้นะคะ สามารถคว้าอั่งเปาสูงสุด 1 ซองต่อ 1 รอบนะคะ และเปิดรับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าอั่งเปาปีใหม่เนี่ยเราจะได้รับเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะระยะเวลาที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ วันนี้นะคะอีก 6 นาทีกว่าๆเองนะคะ สามารถคว้านี่นะคะ คว้าอั่งเปาได้สูงสุด 1 ซองต่อ 1 รอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น limited นะคะ มีนี่นะจะมี 1,000 คูปอง มี 200 คูปอง มีสกิน Ultimate แล้วก็มีสกิน Legend นะคะ อันนี้ก็จะมีอั่งเปาอยู่ 4 กองนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเนี่ยเขาจะเล่นกันยังไง เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เวลาใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปช่วงที่เวลาถึงเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 2 นาทีกว่าๆแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนมาดูกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมต้อนรับวันตรุษจีน ตรงนี้ก็จะมีโหมดใหม่นะคะ เปิดวันนี้นะคะ จะเป็น Crazy Skill Mode นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ว่าโหมดใหม่เนี่ยเขาเล่นกันยังไง เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าโหมดใหม่เนี่ยเขาเปิดเป็นเวลาตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็เล่นฮีโร่ฟรีทั้งหมดนะ ฝนอั่งเปาก็มี29ถึง31 โอ้โห ต้องรีบกดนะคะ แล้วนี่ก็จะมีกิจกรรมอธิษฐานด้วย วันที่ 14เนี่ยนะคะ เปิดฟรีฮีโร่ทั้งหมดด้วยนะคะ วันเดือนกุมภานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเปิดให้เล่นฮีโร่และสกินมากมาย อันนี้เล่นโหมดใหม่ล่าสุดประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้รับรูนกับอิโมจิ 2022 ถาวร ภารกิจเล่นโหมดใหม่นะคะ ก็จะได้รับนี่นะคะ เอฟเฟกต์วาร์ปตรุษจีน 15 วันด้วย น่ารักมาก และตรงนี้นะคะเขาแจกอันนี้นะ เป็นรูปโปรไฟล์แวนถาวรนะคะ ทำภารกิจรับไอเทมนะคะ อันนี้เรารับไปแล้วนะ ก็ได้อีโมจิถาวรกับกรอบรูปนะคะ ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมเดิมๆนะคะ ตรงนี้นับถอยหลังนะคะ ทุกคนจะเห็นเวลาตรงนี้ไหม นับถอยหลังแจกฝนอั่งเปาเหลือ 1 นาทีกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราจะว้าไปตอนที่ฝนอั่งเปาตกลงมาเลยแล้วกันนะคะ นี้นะคะ 10 2 11 วิ 7 6 5 4 3 2 1 มาแล้วนะคะ ไหน กดเพื่อคว้ากดแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนอั่งเปากำลังเริ่มนะคะ นี่นะคะ กดคลิกเข้าไปก็จะได้ รอบนี้ได้รับแล้วนะคะ กดเปิดไปนะคะ ก็จะได้รับ เฮ้ย ซองนี้ได้รับ <laughs> ชิ้นส่วนรูน โอ้โห ทุกคนเราต้องแบบรีบกดนะ ใครได้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากดไปแล้วนะ วิธีกดนะคะก็คือ ขอดูรายชื่อผู้ชนะรางวัล เฮ้ยทุกคน โอ้บาง โอ้โห ดูดิ อันนี้ได้ 200 คูปองเว้ย อันนี้ก็ 200 200 200 ตาลเทสกิน Legend อันนี้คูปอง 200 คูปองนะคะ อันนี้ก็ 200 200 คูปอง อันนี้ได้ตาลเชิญ skin อุ้ยไอคนนี้ได้ตาลเชิญ skin Ultimate ด้วยนะคะ อยู่ที่ดวงจริงๆนะคะ ก็1รอบนะคะ จะ1ชั่วโมง ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงก็จะถึงบ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม พอถึงบ่ายเสร็จแล้วก็จะหยุดไว้แล้วก็มาอีก 6โมงจนถึง1ทุ่มนะคะ แล้วก็หยุดแล้วก็พักมาอีก3ทุ่มนะคะ จนถึง4ทุ่มประมาณนี้นะ คือก็เข้ามากดตามเวลานะคะ ก็คือได้ทุกคนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราลองดูอีก ID หนึ่งดีกว่านะคะ ว่าเราจะกดได้อะไรนะคะ ตอนนี้นะคะทำการวาร์ปอีกมาอีก1 ID แล้วนะ เราดูก่อนนะคะว่าฝนอั่งเปาเนี่ย โอ้โห ดูคนได้เยอะมากนะคะ เนี่ย คนนี้นะคะ ได้ตาลเชิญ skin Ultimate เหมือนเดิม เฮ้ย คือเขาก็แจกนะ แต่แบบ วิธีกดนะคะ เมื่อกี้มันอาจจะเร็วไปนะคะ วิธีกดนะคะ นี่ โอ้ย อันนี้เราเพิ่ง ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ ฝนอั่งเปากำลังเริ่มนะ กดตรงนี้เลย แล้วตรงนี้นะคะ กดเพื่อคว้าอั่งเปานะคะ เรากดตรงนี้ได้ไหม กดตรงนี้ อั่งเปาก็จะตกลงมานะคะ ให้เรากด เฮ้ย ได้อะไรเนี่ย ได้2คูปอง <laughs> เอ้ย ยังดีที่ได้นะเนี่ย ชดเชยการอัปเดตนะคะ นี่ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันจะมีอั่งเปาตกลงมาแล้วให้เรากดคว้าอั่งเปาเอานะคะ คือเมื่อกี้เรากดอันนี้ไง อั่งเปามันก็จะตกลงมาให้เราแบบไปสุ่มเลือกเอากันนะคะ ว่าจะได้อะไรนะคะ อุ้ยแต่เราอย่างน้อยเราก็ได้คูปองมาฟรีนะเนี่ย เฮ้ย นี่มีคนรางวัลสกิน Ultimate โอ้โห200 200 ก็ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่ามีเวลาอีก 3 เวลาเลย แต่กิจกรรมมันถึงอันนี้ไง 31 นี้นะคะ ก็ให้รีบเลยนะคะ ก็จะเป็น คือถ้าดวงดีก็จะได้ 1,000 คูปอง 200 คูปอง แล้วก็สกิน Ultimate แล้วก็สกิน Legend ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ